Welcome back to my YouTube channel MOBILE ZONE วันนี้ผมมาจะพาทุกคนมารู้จักกับสมาร์ทโฟนสายอึดรุ่นใหม่อย่าง สองพันยี่สิบห้า Nokia G สี่ร้อย ที่ถือว่าเป็นหนึ่งในรุ่นที่น่าสนใจมากสำหรับคนที่มองหามือถือใช้งานจริง เน้นความทนทานแบตอึดและความเสถียรในชีวิตประจำวันรุ่นนี้ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ผู้ใช้งานทั่วไป นักเรียนคนทำงานหรือใครก็ตามที่อยากได้มือถือที่ไว้ใจได้ ใช้งานได้นานและไม่จุกจิก ดีไซน์ของ Nokia G สี่ร้อย ปี สองพันยี่สิบห้า ยังคงเอกลักษณ์ของ Nokia ไว้อย่างชัดเจนตัวเครื่องดูเรียบแข็งแรงและจับถนัดมือวัสดุเน้นความทนทานเหมาะกับการใช้งานในชีวิตประจำวันโดยไม่ต้องกังวลเรื่องรอยหรือการตกหล่นมากนัก หน้าจอขนาดใหญ่ช่วยให้การใช้งานดูสบายตา ไม่ว่าจะดูวิดีโออ่านข่าวหรือเล่นโซเชียล หน้าจอให้สีที่เป็นธรรมชาติและความสว่างเพียงพอสำหรับการใช้งานกลางแจ้ง ในด้านประสิทธิภาพ Nokia G สี่ร้อย รุ่นนี้มาพร้อมชิปประมวลผลที่เน้นความเสถียรและประหยัดพลังงาน การใช้งานทั่วไปอย่างโทรแชทดู YouTube เล่น Facebook หรือ TikTok ทำได้ลื่นไหลไม่มีสะดุดการสลับแอปเป็นไปอย่างต่อเนื่อง เหมาะกับคนที่ไม่ได้เน้นเล่นเกมหนักๆ แต่ต้องการมือถือที่ใช้งานได้มั่นคงในทุกวันแรมที่ให้มาเพียงพอต่อการใช้งานจริง และหน่วยความจำภายในก็รองรับการใช้งานระยะยาวได้ดี กล้องของ Nokia G สี่ศูนย์ศูนย์ สองศูนย์สองห้า อาจไม่ใช่จุดขายหลักแต่ถือว่าเพียงพอและใช้งานได้จริง กล้องหลังถ่ายภาพได้คมชัดในสภาพแสงปกติ สีสันดูเป็นธรรมชาติเหมาะกับการถ่ายภาพทั่วไป ถ่ายเอกสาร หรือถ่ายภาพชีวิตประจำวันกล้องหน้าก็รองรับการเซลฟี่และวิดีโอคอลได้ชัดเจน เหมาะกับการใช้งานทำงานหรือเรียนออนไลน์ จุดเด่นที่สำคัญที่สุดของ Nokia G สี่ร้อย คือแบตเตอรี่ที่อึดมากใช้งานได้ยาวนานตลอดทั้งวันแบบสบายๆ แม้จะใช้งานต่อเนื่องดูวิดีโอเล่นโซเชียลหรือโทรติดต่อบ่อยๆ ก็ยังเหลือแบตให้ใช้งานต่อได้อีก ระบบจัดการพลังงานทำได้ดีมากทำให้เหมาะกับคนที่ไม่อยากพกสายชาร์จหรือชาร์จแบตบ่อยๆ และยังรองรับการชาร์จที่ปลอดภัยช่วยถนอมแบตในระยะยาว ระบบซอฟต์แวร์ของ Nokia G สี่ร้อย ยังคงจุดแข็งด้านความเรียบง่ายและปลอดภัย อินเทอร์เฟซใช้งานง่ายไม่ซับซ้อนไม่มีแอปที่ไม่จำเป็นติดมามากเกินไป ทำให้เครื่องทำงานได้ลื่นและไม่หน่วง อีกทั้งยังได้รับอัปเดตด้านความปลอดภัยอย่างสม่ำเสมอ เหมาะกับผู้ใช้งานทุกช่วงวัยตั้งแต่วัยเรียนไปจนถึงผู้สูงอายุ โดยรวมแล้ว สองพันยี่สิบห้า Nokia G สี่ร้อย เป็นสมาร์ทโฟนที่ไม่ได้เน้นความหวือหวา แต่เน้นความคุ้มค่าความทนทานและการใช้งานที่ไว้ใจได้จริงเหมาะสำหรับคนที่ต้องการมือถือไว้ใช้งานยาวๆแบตอึดไม่จุกจิกและมีความเสถียรสูง ถ้าคุณกำลังมองหามือถือสำหรับใช้งานทุกวันในราคาที่เข้าถึงง่าย รุ่นนี้ถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมาก ขอบคุณทุกคนที่รับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง MOBILE ZONE เพื่อไม่พลาดรีวิวมือถือรุ่นใหม่ๆแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า